ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาลองทำโปรเจกต์เล่นๆดูครับ ก็คือ จะเป็นเครื่อง2จังหวะเป็นเครื่องเมทครับ ผมจะทำเป็นออโต้คือบิดอย่างเดียวเลย แล้วก็ อันนี้ก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะ ก็คือจะลองครับ จะแบบ บิดแบบแมสอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามาไล่ที่สเตอร์เอา ไม่รู้ว่ามันจะแรงแค่ไหน นี่ครับ ก็เก็บเครื่องเก่าๆมาทำบ้างครับ เครื่องมันเยอะไปหมด อ่ะอย่างแรกที่ทำก็คือจะผ่าเครื่องครับ ระเบิดเครื่องก่อน <laughs> ทับนิ้ว โอ้โห โอ้โห นี่ไงถึงจะให้ใส่ถาดใหญ่ไง เอาลื้อครับ ลื้อไว้ก่อน อันนี้ถ่ายเก็บไว้เป็น ไว้ดูครับว่า เวลาใส่จะใส่ยังไง ก็คือถอดออกหมดเลยอันเนี้ยจะไม่ใช้เลยสักอย่าง จะผ่าระบบเกียร์ออกครับ ตอนนี้มันติดเกียร์อยู่ อ่ะครับตอนนี้ก็ได้รื้อมาจน หมดแล้วผมดูแล้วว่าหมดแล้วนะนี่ครับ แล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องถามนะครับว่าช่างประกอบกลับให้ผมดูหน่อยไม่ได้ครับ ประกอบกลับไม่ถูกแน่นอนนะเยอะจัดดูนี่ฮะ อันนี้ก็คือแบบ รื้อ แล้วจะให้เสร็จดูตอนเสร็จทีเดียวเลย <laughs> ครั้งแรกครับผ่าเครื่อง หลุดออกมาแล้ว ดูอะไร หลุดแล้วจะหลุดแล้ว นี่ครับหลุดแล้ว ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ครับ โอ้โหเกียร์ครับห้องเกียร์เขา สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเอาชุดเกียร์ออกครับ นี่ไงเกียร์หนึ่งเกียร์สอง อยู่นี่ โอเคครับเดี๋ยวลอง ดูก่อนว่ามันจะต้องถอดอะไรออกบ้าง นี่ครับเรารื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดก่อน เอาพวก ดินพวกอะไรเงี้ยครับ ไปล้างทำความสะอาดครับเพื่อที่จะเดี๋ยวเวลาเราตัดเนี่ยจะได้เห็น เดี๋ยวล้างก่อนครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าเราจะใช้อะไรบ้าง ไปล้างก่อน ครับตอนนี้ก็ได้ล้างมาระดับหนึ่งครับนี่ครับคือส่วนที่เดี๋ยว ผมจะวาดแล้วก็จะตัดให้ดูครับ นี่ครับที่คือจะตัดคือตัดท่อนบนครับตัดครึ่งหลังออกไปเลย นี่ครับเราจะตัดตรงนี้ครับจะเอาหูเครื่องไว้ ตัดช่วงท้ายออกนี่เลยจะวาดจากด้านในครับเพราะว่าเราจะเอาตรงห้องเครื่องไว้ นี่ครับห้องของเกียร์เราจะไม่เอาไว้เลยครับเราตัดทิ้งเลย แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นจุดยึดไดสตาร์ทครับเราจะเอาไว้นี่เลยตรงนี้ครับต้องเอาไว้ครับสำคัญเลย ลืมบอกไปครับเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องเมทตองหนึ่งครับเขาจะมีสตาร์ทมือครับจะมีรุ่นไดสตาร์ทด้วย ก็ดีหน่อยครับเราไม่ต้องมาแปลงเยอะครับใช้ไดสตาร์ทเดิมสตาร์ทได้เลย นี่ครับสิ่งที่เราจะเอาไว้ครับ ก็วาดไปเรื่อยๆครับ วาดเพื่อที่จะได้ตัดง่ายขึ้นครับคนตัดจะได้เข้าใจด้วยครับ เราก็เอาไว้ตรงที่ส่วนที่จำเป็นครับ ที่ยึดแท่นเครื่อง รูปทรงก็จะประมาณนี้ ครับก็เดี๋ยววาดเสร็จแล้วก็ไปทำการตัดกันเลยครับไป
ไม่ปกติไม่โอเคแล้ว
นี่ครับ ก็เอาไปยิงทรายมาครับ
เลย
นี่จะขาวประมาณนี้ครับแต่ก็ไม่ได้เอี่ยมที่สุดครับเพราะว่ามันมีคราบขี้ดินที่มันหนาๆครับไม่ได้ขูดออก
ถึงบ้าน แบบโดยที่แบบว่า
แต่ถ้าขูดออกจริงๆมันก็ออกครับนี่ครับประมาณนี้
ถามกันคือผมนั่งแล้วน้องผมเนี่ยร้องไห้น้ำตาไหลพรากตลอดทางจนถึงบ้าน
นี่
ครับแล้วก็ทีนี้
ครับ ครับก็ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะยิงทรายซ้ำอีกรอบนึง ก็เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูคร่าวๆก่อนครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยจะมาทำใส่รถอะไรแล้วมันจะติดเครื่องแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวทำรถใส่รถอะไรก็มาดูอีกรอบนึงครับ คลิปนี้ครับถ้าชอบกันยังไงนะติดตามกันไว้นะครับน่าจะมันครับมันแน่นอนแรงด้วย ก็ช่วยฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด Subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ทันคลิปใหม่ๆ เดี๋ยว ทำให้เสร็จแน่นอนครับเครื่องนี้ ไปเดี๋ยวรับชมกันครับ ไปเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไป